มาทำความรู้จักกับตลับลูกปืนเตเปอร์ ข้อดีของตลับลูกปืนเทเปอร์ 1. รับแรงได้หลากหลายทิศทาง เช่น ในแนวรัศมี และแรงในแนวแกน เหมาะสำหรับการใช้งานในระบบที่มีแรงหลายทิศทางพร้อมกัน เช่น เครื่องจักรกลหนัก หรือรถยนต์ 2. ทนทานต่อแรงกระแทกและการใช้งานหนัก โครงสร้างที่แข็งแรงช่วยให้ตลับลูกปืนเทเปอร์รองรับแรงกระแทก และการใช้งานในสภาวะที่หนักหน่วงได้ดี ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ส่งผลให้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ทำงานได้ลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น 3. ลดแรงเสียดทาน ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ส่งผลให้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ทำงานได้ลื่นไหลและประหยัดพลังงานมากขึ้น 4. อายุการใช้งานยาวนาน มีความทนทานต่อการสึกหรอทำให้อายุการใช้งานยาวนาน ลดความถี่ในการบำรุงรักษา และเปลี่ยนอะไหล่ 5. ติดตั้งและปรับตั้งค่าได้ง่าย การออกแบบให้สามารถปรับค่าแน่นของตลับลูกปืนได้ ทำให้การติดตั้งและปรับแต่งให้เหมาะสมกับงานเป็นไปอย่างสะดวกสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำสูง ใช้ในอุตสาหกรรมที่ต้องการความเที่ยงตรง เช่น เครื่องกลึง เครื่องเจียรและงานประกอบยานยนต์ สรุป ตลับลูกปืนเทเปอร์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานที่ต้องการความแข็งแรง ทนทาน และประสิทธิภาพสูง ตอบโจทย์ทั้งอุตสาหกรรมหนัก และงานที่ต้องการความแม่นยำ ขอบคุณที่รับชมจนจบ หากคุณกำลังมองหาตลับลูกปืนที่ทั้งทนทาน และมีประสิทธิภาพ หรือมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้า ติดต่อเราได้ทันที